ก็สวัสดีฮะอยู่ช่อง joker515 นะครับ ส่งรีเพจได้ที่รูปโปรไฟล์เพจ Facebook โอเคครับ วันนี้ก็อยู่กับฮีโร่ Moon Queen
There is no running from the light of the moon.
ก็ตัดมานาทีที่ 18 นะครับ Q4 ตาย4 Assist 5 สกอร์รวม 10-22 นะครับฝ่ายเราเนี่ยมี แม็กมัดแทมเพสดีลินนะครับทันเดอร์แล้วก็ Moon Queen อาจจะเป็น
By moonlight.
combo นรกก็เป็นได้นะครับโอเค ตอนนี้ออกมาเป็นเจาะก่อเวทขั้น 3 นะครับ แล้วเตรียมตัวที่จะกิมมอ แน่นอนว่าเป็นสาย skill นะ ตัวมูนเนี่ยน่าจะเป็น ตะกอนนะเขาเล่นเป็นตัวตี carry กันนะครับ แยกล่าง wind walk อะไรก็ว่าไปนะครับโอ้โหเดี๋ยวนี้ มันไม่รู้ใครคิดสายรี skill ขึ้นมานะครับ โคตรโหดแต่ก่อนนะ แต่ว่ามันโดน nerf ขึ้นมานะฮะอ้าวดีลิงขังครับ แต่ว่าตาย เดี๋ยวดูก่อนสักหนึ่งซิงเกิลแล้วกันนะ ตอนนี้มีแค่จอกกเวขั้น3ครับ แล้วก็ดาบหิน บึบเรียบร้อยแตก1บึบบึบแตก2บึบบึบโอ้ย เก็บไปสิ อ่ะ คืออธิบาย skill ของมูนก่อนนะครับ ulti เนี่ยแต่ก่อนก็คือคนไม่เล่นเน้นรี skill หรอก ก็เล่นสายตีทั่วไปนะครับ เพราะว่า skill 3ติดตัวมันเนี่ย มันก็ดีเหมาะกับการตีนะฮะ skill 2ก็ตีชิ่งอะไรเงี้ย ulti มันเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ บึบ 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 ลงมาใส่หัว พอรี skill มันจะเป็นอย่างนี้เลยบึบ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 ก็คือ รี skill 2ทีอ่ะเดินไปอ่ะแตกหมดนะ คือแตกทั้งยวงนะครับ แล้วไม่รู้มันปรับเหี้ยอะไรขึ้นมา ผมไม่แน่ใจว่าปรับอะไรกันเกิดขึ้น แล้วมันก็ใช้รี skill อ่ะไม่โหดเท่าแต่ก่อนนะครับ มันเหมือนจะมีข้อจำกัดหรือการตันอะไรบางอย่างนะครับทำให้ไม่สามารถ เล่นได้ใส่รี skill แต่ว่า แบบเดิมโหดกว่าหลายเท่าตัวนักนะฮะปัจจุบันก็ปรับอะไรไม่รู้ปรับเยอะ <laughs> โอเคเอา skill 1ก็คือ stun นั่นเองนะครับ damage 300นะ skill 2ก็การโจมตีแบบชิ่ง skill 3คือ skill ติดตัวนะครับ
My way is open.
เพิ่มระยะการมองเห็น800ในช่วงกลางคืนนะครับ เพิ่มพลังโจมตี พื้นฐาน 15% แล้วก็ ไปพื้นฐานอีก 25% นะเป็น skill ที่บวก damage นะครับ ulti ก็คือนั่นแหละ กดใช้เพื่อสุ่มปล่อยแสง
By moonlight.
Moonbeam 11 ครั้ง เบเอ้ยทีเดียวสวยครับแทมเพได้อยู่ ไปยังเป้าหมายที่อยู่รอบๆตัวสูงสุด 4 ครั้งต่อ1เป้าหมายก็คือตัวหนึ่งเนี่ยโดนได้แค่4บึบแต่ก่อนถ้ารี skill ก็8บึบก็ตายนะ สร้างความเสียหาย300ต่อครั้งนะครับก็คูณน่าจะเยอะ แล้วก็สามารถเอากระทาฟ้าได้นะครับจะช่วยเพิ่มจำนวน ลำแสงนะครับจาก11ก็เพิ่มขึ้นไป เพิ่มจำนวนตีสูงสุดต่อ1เป้าหมายนะครับจากตันแค่โดนตัวละแค่4ทีก็โดนมากขึ้นไปนะฮะลดระยะเวลา delay ในการยิงลำแสง mini stun ต่อลำแสงและลด cooldown ของ skill โอ้โหกระทาฟ้านี่แบบ เพิ่มจำนวนลำแสงนะครับ จำนวนแล้วก็การโดนต่อคน ติด mini stun นะครับความที่ คือกระทาฟ้านี่บวกหลายอย่างนะแต่ก่อนกระทาฟ้ารี skill นี่คือชุดเดียวโอ้โหแมงมัดขย่มได้ไป2ครับแต่ว่าเราไม่รอด อ้าวยังไงครับบุสแวก
Top now.
นี่ยิง slow แมงมัดยิง แมงมัดเสียบสวนครับน่าจะรอดหรือเปล่าไม่รู้ คือตอนที่ไม่มีกระทาฟ้ามันอาจจะแค่อย่างเงี้ย อ่ะพอมีกระทาฟ้ามันจะอย่างงี้ โอ้ยโดนใหม่ไอสัตว์ พอมีกระทาฟ้าแล้วกดรี skill ด้วยมันจะอย่างงี้ แตก <laughs> ถุย อ่ะไปโอเคก็ story ตัวนี้นะครับแน่นอนว่า Moon Queen ก็คือ เกี่ยวกับดวงจันทร์แน่นอนนะ ก็มาจาก พลังแห่งดวงจันทร์จะลงทัณฑ์แกเอง <laughs> ไม่ใช่นะมันเซเลอร์มูนอ่านก็ได้อ่านให้ฟังก็ได้นะ หน่อยเดียว story ไม่เยอะMoon Queen นะครับเป็นนักรบกึ่งแมลงที่มาจากดวงจันทร์ซึ่งไม่ได้เข้าร่วมรบในสงครามครั้งที่1ระหว่างมนุษย์และสัตว์เดรัจฉานแต่เมื่อเฮบอนบุกเข้ามาทำลายนิวเอิร์ก ราชนีเหล่านักรบกึ่งแมลงได้ตัดสินใจนำกองทัพของตนลงมาสู้รวมเคียงข้างลีเจียนด้วยพลังมหาศาลที่ถูกดึงลงมาจากดวงจันทร์ทำให้พวกมัน กลายเป็นนักรบที่แข็งแกร่งมากนะครับเป็นอันดับต้นๆของกองทัพเลย story ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็โหดอยู่ อันนี้น่าจะอยู่สาย น่าจะ carry นะทุกคน มูนอยู่ไหนวะเนี่ย นี่มูนเป็น carry แต่ว่า วันนี้เราจะเล่นสาย skill นะครับซึ่งมาแล้วครับกิมมอ ก็จะบวก damage skill 30% นะครับ อันนี้เราคิดเล่นๆนะสมมุติ4ครั้งครั้งละ300 4 32 1,200นะครับ 1,200 บวก 30% เข้าไป 1,100 บวก300อ่ะ ก็แปลว่าอาจจะบวกถึง 400-500 ในการ กดกิมมอนะครับอันนี้เราคำนวณคร่าวๆนะถ้ารายละเอียด detail มันไม่ถึงหรอกมันมีก่อเวทแต่ถ้าไม่มีก่อเวทนั่นแหละก็บวก 300-400 เลยนะ ของกิมมอเวลากดใช้ แต่เสียดายว่าอย่างที่บอกนะครับกระทาฟ้ารี skill เนี่ยมันโดน nerf อะไรไปบางอย่างไม่รู้นะครับถ้ายังไม่ nerf และกิมมอเป็นอย่างนี้ตั้งแต่ตอนนั้นนะบอกเลยว่า โอ้โห5ตัว ไม่เกิน5วิเนี่ยผมว่าแตกแน่นอน ผมไม่แน่ใจใครรู้คอมเมนต์บอกเลยนะว่ามัน nerf ตรงไหนไปไม่รู้ว่าจำนวนครั้งที่โดนนะครับหรือว่าการติดต่อกันหรืออะไรสักอย่างแต่จำได้แน่ๆว่าโดน nerf ตอนนี้ก็เป็นอย่างที่อ่านให้ฟังนะฮะ มาแล้วไม่บึบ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 เรียบร้อยครับดังเก้นมาสเตอร์อุ้ยแล้วยังไงโอ้โห นิมฟอร่า จุก
My eyes are open.
ๆมาเลยครับได้กระทาฟ้าแล้วกระทาฟ้าก็จะเพิ่ม18เหรอ18ครั้งเลยเหรอแบบสุ่มที่อยู่ใกล้เคียงสูงสุด12ครั้งต่อ1เป้าหมาย โอ้ย12ครั้งเพิ่มเวอร์ชิบหายเลยอ่ะจาก11ใช่ไหมจาก11เป็น18บวกมา7ครั้งนะครับทุกคนแล้วก็จากตัวหนึ่งเนี่ยโดนได้แค่4เป็น12เลยสูงสุด12ครั้งต่อ1เป้าหมายจาก4เป็น12อ่ะ3เท่าทุกคน กระทาฟ้านี่แม่งโหดสัตว์มากครับเพิ่มแบบเวอร์มากเพิ่ม2เท่าก็พอแล้วมั้งอะไรเงี้ยจาก4เป็น8อะไรอย่างจาก4เป็น12ว่ะ โอ้โหแล้วถ้ารี skill เข้าไปอีกนะครับ ก็24เหรอวะต่อตัวหนึ่งอะไรเงี้ย มาตอนนี้ก็คิว 10 ตาย
There is no running from the light of the moon.
5ไป 18สายนี้ก็ต้อง ใช้ของเยอะนิดนึงนะครับต้องมีเจาะเวทมีกระทาฟ้ามีกิมมอมีรี skill นะครับแต่ว่ากระทาฟ้าเพื่อนให้มาแล้วตอนนี้กิมมอก็มีแล้วเจาะเวทก็มีแล้วนะครับที่ขาดก็คือแค่ รี skill เท่านั้นเองนะครับ ก็อาจจะต้อง PK เข้าไปหรือเปล่านะครับหรือ wind walk เข้าไปเนียนๆ ก็ ต้องดูต่อตอนนี้ก็
Move by moonlight.
combo ได้อยู่นะถ้าจังหวะดีเพราะว่ามีเทมเพสคอยดูดนะครับอาจจะมีอะดรี ลีนขังให้นะครับ
I am and by my hand
แล้วก็มีทันเดอร์ผ่าได้ทุกตัวอีก อ้าวตายล่างๆดีลีนโอ้โหเรียบร้อยครับเซตบูสแว็ก โอ้ยทันเดอร์ได้รี skill แล้วจอกเวท ขั้น3ด้วยสบายครับทันเดอร์รีผ่าให้ก่อนนะครับ damage ที่เหลือเนี่ย อ่ะเรามีโอกา
Move by moonlight.
สตายนะ ทันเดอร์รีผ่าที่เหลือก็แบบเหลือซากแล้ว โดนคนละ beam 2 beam ยังไงดังเก้น
Enemies of the moon!
แต่แบบว่าอาจจะต้องมี PK ถ้าเล่นสายนี้นะครับ เพราะว่าก็จะเดินเข้าไปเนี่ยนะเดี๋ยวเสียเวลา ulti ดิสวอร์ก่อน
My way is open.
สกอร์ตอนนี้นะครับมูนก็10นะฮะทันเดอร์11ทันเดอร์คิวเยอะก็อีกไปตรงข้ามก็2 3 4 5ตัวนะครับผม <laughs> มัวๆไปก่อน
My eyes are open.
เอาไงต่อ ไมเมดอนก็กระทาฟ้าเลยครับผม มาลุยเลย
For Lunarius!
แบบ มันไม่มี PK อ่ะมันจะเดินมา ulti โง่ๆไม่ได้ครับฝ่ายตรงข้ามก็วิ่งหนีหมดนะครับ ต้องแบบบิง ulti ไปกลางวงอะไรเงี้ยสวยๆ
There is no running from the light of the moon. My way is open.
ใช้คลิปไวนะครับเพราะว่ามี skill ตีชิ่ง ไปแมงมัดอ้าว ทันเดอร์ผ่าไปเลยครับแทมเพสบิงมาซันครับ เบเรียบร้อยฮะเสร็จอะดรีนาลีน ตอนนี้ก็มีเงินอยู่ 4,200 โอ้โหตรงกลางครับดังเก้นมันเป็นดอนดันบ้านเราแล้ว เราก็ต้องเอาคืนหน่อยดิ
There is no running from the light of the moon. For Lunarius!
มาตีป้อมล่างครับผม ก่อแลกกันไปล่างอากลาง แต่ดูเหมือนเพื่อนจะไปกันนะ ก็น่าจะต้องแลกนะครับเราค่อยไปกันป้อมไหน เฮียแล้วเฮียแล้วเฮียแล้วโดนแล้วทำเพชรโอ้โหแตก ดีลินขังครับผมเอ้ยเอ้ยเอา ยังไงทันเดอร์ผ่านตีให้ครับแต่ว่าเสียดายครับผมแมงมัดเอ้ยขยมสวยอยู่โอ้โหแมงมัดเก็บไป3ครับผมมูลมาเก็บได้อีกตัวหนึ่งโอ้โห ได้อยู่เพื่อนแมงมัด เห็นไหม คือคอมโบมันถ้าต่อดีๆสวยนะอันนี้ยังต่อแบบมั่วๆนะคือเข้าไปทีละตัว นะครับฉากแรกนี่ดีลิงขังไปเป็น เขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> บูชายันก่อนตัวเองไปสั่งเวยให้ตายก่อนนะครับแล้วทันเดอร์พาให้2ทีแมงมัดมาขย่มปิดสกอร์นะครับ เป็นไง ไม่ต้องถึงมือมูนันติเลยเนี่ย อ่ะมานะครับรีสกิล เฮ้ยโดนอ่ะสารสวนเอ้ยเปิดอันติแล้วโอ้โหนี่ครับมันต้องมี PK ที่จะบิงเข้าไปใกล้ๆนะครับ ถ้าเดินไปอันติโง่ๆแบบนี้ครับเขาวิ่งหนีนะ อันติ cooldown เหลือ57วินะครับมีกิมมอลด cooldown ไป20%นะครับปกติก็น่ากันนี้แหละ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดีไม่กดรี skill ยังไม่กดอะไรนะครับ แต่ว่าแก้ทางก็ง่ายมากครับก็คือตัวทอง <laughs> ตัวทองมาจบไปยี่ <laughs> ตัวทองมาไม่เข้าอะไรครับผม แต่ไม่แน่ใจว่าสะท้อนโดนหรือเปล่านะแต่น่าจะโดนนะ ถ้าฝ่ายตรงข้ามเปิดสะท้อนใส่หน้าแล้วก็ตายอ่ะ มันแก้ทางง่ายอ่ะ โอ้โหตายว่ะตายว่ะเฮ้ยเอาแมงมัดขย่ม3สวยครับโอ้โหแมงมัดขย่มช้าไปหน่อยครับไม่ได้ขย่มช้าเข้ามาซันช้าไปหน่อยครับมัวแต่ขย่ม ถ้ามาตันช่วยมูลทันเนี่ยมูลอาจจะแบบ skill ส่วนได้นะครับแต่แมงมัดบอกขย่มอยู่ ตายครู อ้าวโดนดันบ้านก่อนเฉย เราดีๆเร็วๆเร็วๆเร็วๆโหดีๆออกเป็นดาบสามสี ทันเดอร์พาไปครับ ยังไงอะทันเดอร์ทันเดอร์เอ้ยทันเดอร์ทันเดอร์เอาเลยทันเดอร์ตายแล้วทันเพชรไปดูสวยอดีลินขังครับทันเดอร์พาไปโอ้โหแล้วแตกก่อนนะครับไม่ได้ผ่าอีกทีนึงอ้าว และยังไงอดีลินโอ้โหแทมเพชรดูดช้าไปหน่อยครับผมโอ้โห รีดูดอีกทีนึงไอ้ยะไอ้ยะปุ๊บ เฮ้ยเมื่อกี้มึงจะว้าไปไหนวะเพื่อน มึง แตก <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งมั่วชิบหายคอมโบมั่วหมดอ่ะเมื่อกี้เหมือนเห็นใครว่า ว้าไปไหนเพื่อน แม่งว้าลงป้อมนี้ โอ้ ผมน่าจะไม่ได้มาด้วยกัน5คนหรือ2คนเลยด้วยซ้ำอาจจะแบบกดใครกดมันอะ คือถ้ามาด้วยกันสัก3คนเพื่อนกันเนี่ยผมว่าคอมโบนี้มันน่าจะสวยมากนะ
My way is
มันน่าจะแบบว่าเก็บได้5เลยอะ แต่มันเหมือนมาคนละที่อะ เหมือนมาเจอกันหน้างานอะ แล้วก็มั่วๆไปนะจริงๆแทมเพสต้องไปเปิดดูดให้ก่อนนะครับ แทมเพสดูดที่หลังแล้วจังหวะดูดจะไม่มีใครทำ damage ต่อนะครับ damage ก็ได้แค่แทมเพสดูด เฮ้ยโอ้โหแม่งมัดไอ้เหี้ยถ้าไม่ blink แล้วเดินลงมาเฉยๆนะแม่งได้เลยอะนิมฟอร่าดวงโคตรดีทุกคนถ้ามันไม่ blink ออกมามันเห็นนิมฟอร่าแล้วนะมัน blink ไปดันอยู่ต่ำเนิน
I am
แล้วก็เลยไม่เห็นนิมฟอร่านะครับผม ถือว่าดวงดีมาก นี่ฮะดวงมึงไม่มีอะ blink ใหม่เบเบเบ <laughs> นึกว่าดวงดีจะรอดไม่รอดเฉย แต่แบบไอ้เหี้ยมันน่าจะตายเดี๋ยวนี้แล้วนะคือแมงมัดเดินลงมาอีกจี๊ดหนึ่งครับเจอแล้วนะ เจอแล้วเจอเสียบก็ตายเลย แต่ก็ตายอยู่ดี ต้อง PK ต้องเข้าแล้วนะแต่ว่าดูเหมือนจะออกในตัวทองอะ เอาไงต่อครับผม ฟาร์มก่อน เล่นสาย skill อย่างนี้ทีมเราก็อาจจะขาด carry ก็เป็นได้นะ มีดีลีนก็ไม่ได้เล่นเป็น carry จ๋าสักเท่าไหร่ 3-4 มันก็กักกักทั้ง3สาย เฮ้ยแล้วตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมี re skill กัน3คนแล้วนะแทมเพส ทันเดอร์นะครับแล้วก็มูนเองมี re skill แล้วสตาร์ส่วนครับเจอดังเก้น skill โอ้โหแตกนั่นไง ไม่ทันนะครับตายก่อน คือมูนนะต้องเข้าสุดท้ายดีลีนต้องเปิดแบ็กมาร์เป็นคนที่2นะฮะแล้วแทมเพสดูดนะครับทันเดอร์มันจะผ่านแล้วไหนเรื่องมัน นะครับแล้วมูนเนี่ยปิดสกอร์มันต้องเรียกอย่างนี้นะครับอันนี้มูนไปแหลมตายก่อน พูดมันง่าย <laughs> แต่ไม่ง่ายไม่ง่าย combo ไม่ง่าย ฝั่งตรงข้ามมันก็รู้ไต่อยู่นะครับดูทรงฮีโร่ดู item เนี่ย รู้อยู่ว่าจะ combo ยังไง มันก็ไม่อยู่ติดกันอะ ฝ่ายตรงข้ามก็ ตีคองนะครับผมใครเก็บนะแดมเก็บไปเฮ้ยนกใครวะเนี่ย มีนกมาบินดูเชิง สกอร์นำแต่ว่าเกมดูตามๆนะเกมดูแบบเดฟอะ เกมลับอะสกอร์นำแต่เกมลับ วันนี้ที่ผมอ่านก็ว่าจะดูแมนยูลิเวอร์พูลและถูกยกเลิกเฉย ไม่รู้แฟนบอลแมนยูไปประท้วงอะไรนะครับ <laughs> ยกเลิกยาว ไอ้เลื่อนยาว
Fear my power! For Lenorius!
โดนด้านล่างแล้ว ก็อยู่ใกล้กันพอสมควร ขาดได้เนี่ยขาดตัวดูดอะขาดฟักอะถ้ามีไอ้ฟักดูดให้นะ สวยเลยนะฮะ แต่ดีลินตัวเดียวน่าจะขังได้อยู่มั้ง
Light of the moon.
อติขังอดีลินก็กว้างอยู่นะ แต่อาจจะต้อง PK ก็ไปขัง
My way.
ถ้าเดินไปโง่ๆคงวิ่งหนีหมดนะครับ มาแล้วมูล แมงมัดออกอะไรครับ PK กับทำม่วงเสกไก่ และแดมอ้าวลอกกันเลยนี่ตันก่อนครับโอ้โห เผลอๆอาจจะตัดสินใจผิดหรือเปล่าที่เล่นสายนี้ในแมตช์นี้ ถ้าเล่นในสายทั่วไปที่ฝ่ายเรามี carry เยอะก็ไม่มีปัญหา แต่ตัวตีดันเหลือเราคนเดียวแล้วเล่นเป็นสาย skill นะครับ อาจจะขาดตัวตี เรียบร้อยเลยครับโดนตะล่อมป้อมน้องมาแล้ว งานยาวแล้วครับตอนนี้ 3-2 ลอง 5-1 เฮ้ยโอ้โหแดมเปิดมาเวอร์ก่อนเอ้ยจะตายแล้วไอ้ โดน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 แล้วหนีก่อนหนีก่อนหนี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  <laughs> เกือบแตกโถ่เอ้ยเกือบตาย คือเพื่อนแม่งแบบยืนดูหมดเลย <laughs> แดมมีตัวทองไงช่วยอะไรกันไม่ได้ โอ้โห ดียังรอดมาได้ผม เอามาโดนอีกแล้วดีลินโอ้โหตายอย่างไวครับแทมเพสดูดไป3มูลมาอันติแล้วรี skill ก่อนรีไม่ได้เหรออุ้ยไม่ใช่รีไม่ได้มันน่าจะทับกันมันยังเลยยังไม่รีโอ้โห หลังเกณฑ์หายรีทีหนึ่ง ยังไงบึบบึบบึบกิมมอไม่ต้องครับเพราะยังเหลืออยู่โอ้โห บุสแวกนะครับวินวอล์กอยู่ฮะกดดูดใหญ่ตีทันเดอร์สวนมูนมาซันแมงมัดเสียบแล้วลุ่ม ลุ่มลุ่มลุ่มโอเค เก็บไป4ครับวอนี้ อาจจะผมว่ากด ulti สมมุติว่า มันลงได้18ครั้งใช่ไหม ปกติอะถ้ากด re skill อะมันก็จะได้36ถูกป่าวะ18คูณ2 20 3ถูกแล้ว36ปกติถ้ากด re skill 2ที ulti ต้องได้36ครั้งใช่ไหมแต่อันเนี้ยอาจจะแบบสมมุติว่าตอนเนี้ยได้18ครั้ง แล้ว กดใช้ re skill กดใหม่ อ่ะสมมติจาก18ลงไป3แล้วกด re มันอาจจะได้แค่อีก18ก็ได้นะครับมันอาจจะแบบไม่ได้ทบเหมือนสมัยก่อนแหละมันอาจจะแบบไม่ได้บึบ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 เหมือนแต่ก่อน อันนี้เดี๋ยวจบเกมเดี๋ยวทดลองดูก็ได้นะครับว่ามันยังแบบ บึบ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 อยู่ไหมนะครับหรือว่าใช้ได้แค่ทีละ1อันนะครับ หรือว่า ulti ใช้ได้แค่ทีละ1ตัวคล้ายๆกับ Scrap อะไรเงี้ย ที่วอลเล็กเนี่ยต่อให้เราเอา re skill นะครับมันออกมาได้ทีละ1ตัวนะ โอเคครับตอนนี้เป็นตัวทองครับผมเปิดตัวทองมาครับแล้วยังไงโอ้โหดังเก้นโอ้โหลอยครับผม ดังเก้นมีตัวทองครับทำอะไรไม่ได้เลย นั่นแหละจุดบอดก็คือน่าจะเป็นตัวทองนะครับถ้าเล่นสาย skill ถ้าฝ่ายตรงข้ามกดตัวทองแล้วก็จบเลย ตอนนี้ก็ได้บาแลกกลางไว้ก่อนนะครับคิวไป15ตัวแล้วตอนนี้ตาย8 19เนี่ยเล่น combo ก็ต้องจังหวะสวยจริงๆอ่ะก็ต้องมาเป็นทีมอ่ะ ถ้ามาด้วยกันจะเล่น combo 4-5 ตัวมันเล่นยากไงดูดิ โอ้โห สู้ยากเลยนะครับผม ต้องเตรียมกันมาก่อนอ่ะต้องแบบเป็นเพื่อนกันหรือว่าเคยเล่นด้วยกัน แต่อันนี้น่าจะมั่วๆซั่วๆมา หรือเปล่าอ้าวไอ้เทมเพลกับแมงมัดก็มาด้วยกันนะ เอ้ยมูนโดนก่อนเลยครับยังไงแทมเพลมาดูดให้2ตัวสวยได้อยู่แมงมัดขยมเสียบ ยังได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เอ้ย เบโอ้โหบุญแวกเชียแมงตีเนิร์ดเอ้ย สวยแมงมัด เรียบร้อยมูนได้คิว
There is no running.
เอาทันเดอร์เกิดมาผ่าแตกไปแล้วมาไปดอนอ้าวไอ้เหี้ยเอ้ยนิมฟอร่าด้วยเดี๋ยวผมอนุญาตดูฉากที่มันตายแล้วกันนะครับผม อ๋อไอ้พ่อหนุ่มนี่มีตัวทองนะฮะ ตัวทองหมดปุ๊บ ทันเดอร์เกิดมา ผ่า1เบ ผ่า2เบ เรียกว่าส้มหล่น ทันเดอร์โคเด็กด้วย ทันเดอร์โคเด็กด้วยว่ะทันเดอร์ไม่ออกกิมมอเพื่อน โคเด็กจะมาฉีดใครอ่ะผมว่ากิมมอนี่สวยเลยนะกดกิมมอแล้วก็รีพาแจ่มเลยนะ ออกของเซตเดียวกับมุนเลย เสือกออกโคเด็กมาเฉยเลยนะครับ มาต่อ
By moonlight.
ตอนนี้ก็มูล17แล้วเอ้ามาด้วยกันว่ะ เอาเฮียมาด้วยกัน4คนจริงมะเนี่ยแม็กมัดแทมเพสดีลีนมูนมาด้วยกันนะครับทันเดอร์ อาจจะไม่ได้มาด้วยกันเพราะว่าคนละแคน จริงไหมเนี่ยมา4กับ1จริงไหมเนี่ย <laughs> เล่นเหมือนมึงแบบไม่เคยเล่นด้วยกันเลย เล่นเหมือนแบบเจอกันหน้างานอ่ะ
My strength will never falter.
เพิ่งสังเกตเนี่ยว่ามันมาด้วยกันวะ <laughs> แต่การเล่นเหมือนไม่ได้มาด้วยกันนะจริงนะ โอเคครับได้บาเล็กล่างใหม่ เอ้ยแดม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 นี่ดูดิดูดิดูดิเหมือนมาด้วยกันวะล่ะเอ้ยอ้าวรอบนี้สวยอยู่สวยอยู่มาสวยอยู่แมงมัดขยมเสียบเอามาว่ะ นานๆจะสวยนานๆจะสวยอันนี้มาดิโอ้โหหายหมดหายหมดยังไงมีตัวทองอติไปครับโอ้โหตัวทองหมดเลยแล้วนี่บุสแวก ตัวทองหมดเป็นเรื่องยังไงมาดิมาดิดังเกนดังเกนโอเค เก็บ4อีกแล้วครับ มูลเก็บ4ประมาณ3รอบแล้วมั้ง เอาบูทแหวกมาครับแม็กมัดไปเสกเอาลุมลุมดิลุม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  สวยอยู่ครับแม็กมัดได้คิว
I am
โดนเบอร์หลุดและโดดมากัดเอ้ย
shall fall.
เอ้ยเอ้ยเอ้ยแม็กมัดเสียบโอเค มูลได้นะครับผม ตอนนี้มูลออกเป็นไฟแบนนะครับออกของตีมาแล้วเพราะว่าของสกิลว่านั่นแหละมีเท่านี้แหละจริงๆมีอีกชิ้นหนึ่งนะเกาะชมพู ก็ได้อยู่นะเพราะว่าอันติมูลต้องเข้าไปใกล้ๆ แต่ว่ามันลดเกาะแค่3เวทไง อันนี้อันติเป็นอะไรวะเนี่ย เป็นเวทนะครับผมก่อนลด5นะครับเกาะชมพูแล้วเหลือ4เหลือ3แล้ว ก็กลับมาชนะได้นี่ครับกับแย่เหมือนกัน ได้3ทางแล้ว มาแยกล่างนะครับ อ้าว GG 3ทางคอนเลย โอเคเดี๋ยวเราไปทดลองกันแบบ โง่ๆหน่อยดีกว่านะว่า มันยังบึบๆอยู่ไหม ลองไปดูคลิปเก่าๆนะรู้สึกว่าจะมาน่าจะปีที่แล้วนู่นได้ครับที่ คาถาฟ้ามวลแล้วมันบึบๆๆๆอะแบบชุดเดียวตายยกทีมอะไรเงี้ย แต่ไม่รู้คลิปไหนนานแล้ว โอเคแป๊บนึงครับ สร้างเกมแป๊บ มูลอยู่ นี่ เลือก ตัวไหนก็ได้พร้อม โอเค มาเริ่มครับผม อ่ะวิธีการก็เนี่ยครับพี่เข้าทดลองตรงไหนเนี่ยก็เข้าให้ดูแล้ว เนี่ยไอ้ส่วนอันนี้เนี่ยก็มั่วๆเอาลองกดทุกอันอะ คือผมเรียนสายคอมใช่ไหมโปรแกรมส่วนมากเป็นภาษาอังกฤษ เวลาเขียนโปรแกรมเขียนโค้ดGoogle SketchUp คือการสร้างออกแบบโมเดล 3D อะไรเงี้ย กดแม่งทุกตัวเลย <laughs> มั่วแม่งทุกตัวเลย มั่วไปอ่ะเดี๋ยวมันก็แบบเดี๋ยวมันก็รู้เองไงว่าอันนี้คืออะไรอะไรเงี้ย เราก็ต้องมั่วมั่วไปเอง ถึงจะรู้ว่าปุ่มนี้คืออะไรนะ เราต้องสัมผัสเอง นี่แหละ ทฤษฎีนี้แหละ
Under the same moon.
อาจจะต้อง อาจจะต้องออก hard ให้มันทุกคนนะเพราะว่ามันจะฮารุนแรงมาก อันนี้ฮารุพอละ
This call to action must be answered.
ตังพอปะนี่
The energy builds.
เปิดแมป บวก ตังโก1 3 4โอเค
Carried by air.
มอยล่า ทำไมซื้อได้แค่นี้วะทุกคน เอ๊ะ
Whoever loves and understands a garden will find contentment within.
ทำไมอ่ะ เพราะอะไรอ่ะ
Certainly.
ทำไมมอยล่าซื้อได้แค่อันเดียววะ อ้าว <laughs> ทำไมอ่ะ อันเหรอแค่นี้ก็
By the moon's
พอแล้วนะ โอเคอันนี้คืออันตีแบบไม่มีอะไรนะ แบบ
lunar eclipse.
นั่นแหละก็11ครั้งนะครับอันตีลงมา11ครั้ง แล้วก็โดนสุดๆได้แค่ตัวละ4ดอกนะฮะ โอเคพอมี กระทาฟ้านะครับผม ก็จาก 11 เป็น 18นะครับแล้วก็สูงสุดตัวละ12ครั้ง
Under the same moon.
อ่ะก็ประมาณนี้นะฮะมันจะถี่กว่าเดิมนะครับ ถี่กว่าเดิมโอเคลอง re skill ไหนว่า re skill ซับโอเคฮะมี re skill แล้ว
By the moonlight.
นะฮะอ่ะลอง re skill ดูนะครับ ว่ามันจะต่างหรือเปล่าครับอย่างแรกเลย เปิด ulti re skill ulti ถี่ขึ้นไหม ถี่ขึ้นนะ มันก็ได้อยู่นะ
Lunar eclipse.
น่าจะได้อยู่ถ้าลองตัวเดียวแบบโดดๆอ่ะ อาจจะรู้นะ อ่ะอันนี้คือแบบตัวเดียวโดดๆอันนี้คือธรรมดาก่อนทีหนึ่ง บึบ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  ก็ได้สูงสุด12ทีนะคือ12ที
That the sacred geometries have made me into a
โอเค ลอง
Shoot for the moon.
perfect weapon.
รี แลนติ ได้อยู่ได้อยู่ยังใช้ได้อยู่ทุกคน ดูดิ ยังใช้ได้อยู่นะ มันยังแบบบึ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 บอยู่ใช้ได้อยู่แต่คนเล่นน่ะมันกดทีเดียวอ่ะมันกดแล้วรอหมดแล้วกดใหม่อ่ะซึ่งมันยังเบิ้ลแบบนั้นได้อยู่นะแบบบึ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 บอ่ะ
Under same moon. Moon. Moonlight.
ใครลองเล่นใส่ skill ไว้ก็ยังได้อยู่ คราวนี้จะมาลองถ้ามีสะท้อนจะได้เปล่าครับผม มาสะท้อน
I know what I must do.
จะสะท้อน damage มูนได้หรือเปล่า
By the moon's light.
รีไปเฮ้ยรี สะท้อน ไอ้เหี้ยกดสะท้อนไม่ได้เอาสะท้อนได้ สะท้อนปุ๊บตายเลยนะครับสะท้อน ulti ได้
By Sol's grace.
แต่ว่ากดยากมากเพราะว่ามันโดน mini stun แบบไม่ขยับเลย ulti มูนจะเป็น mini stun แบบบึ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 บเมื่อกี้เนี่ยผมกดสะท้อนรัวๆเลยนะ กดไม่ติดนะครับมันติดตอนสุดท้ายก็ตายเหมือนกันนะครับ โอเควันนี้ก็เท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย